เอาละครับคุณผู้ชมครับเรากลับมาใช้บริการค่ายมวยจิตเมืองนนท์กันอีกครั้งหนึ่งครับสัปดาห์นี้ครับคู่เอกนำรายการศึกไทยแลนด์ซูเปอร์ไฟท์ของ SMM ที วี ครับนักมวยที่ค่ายแห่งนี้ครับจิตเมืองนนท์ขึ้นทำการชกอีกหนึ่งคนครับก็คือทางด้านฉมวกเพชร จิตเมืองนนท์นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูความพร้อมกันมาดูซิว่าฉมวกเพชรนั้นเตรียมตัวมาเป็นยังไงที่จะจัดการกับคู่ต่อสู้ในวันพฤหัสบดีนี้เดี๋ยวตามเข้าไปชมเลยครับ เอาละครับตอนนี้อยู่กับทางด้านฉมวกเพชรจิตเมืองนนท์แล้วครับไปสอบถามความพร้อมไฟนี้จะเจอกับทางด้านสุริยันชรัตนชัยนะครับสวัสดีครับฉมวกเพชรครับโอ้โหเหงื่อเป็นเม็ดเลยน้องชาย
ครับ
ซ้อมเป็นไงบ้างไฟนี้
ฟิตครับ
เต็มที่
ครับ
นี่ซ้อมมากี่วันแล้วครับ
สองอาทิตย์กว่า
อะไรเท่าไหร่นะ
สองอาทิตย์กว่า
สองอาทิตย์กว่าแล้วฟอร์มหลังนี่เราเจอใครมาเนี่ย
คุณพันธ์ครับ
ขุนพันธ์ผลเป็นไง
แพ้ครับ
แพ้ขุนพันธ์มา
ครับ
ไฟนี้ตั้งใจมาแจ้งเกิดเต็มที่ใช่ไหมครับ
ครับ
พี่ถามโปรแกรมการซ้อมของเรานิดนึงวันวันหนึ่งนี่เราวิ่งเท่าไหร่
วิ่งชั่วโมงหนึ่งครับ
หนึ่งชั่วโมง
ครับ
ต้องบอกว่าตามสูตรของจิตเมืองนนท์แล้ววิ่งหนึ่งชั่วโมงรอบสนามประมาณกี่ร้อยเมตรสนามรอบหนึ่ง
ประมาณห้าร้อยเมตรได้ครับ
สนามหนึ่งห้าร้อยเมตรวิ่งหนึ่งชั่วโมงเต็มเต็มเลยแล้วเตะเป้าเนี่ยวันเท่าไหร่
สี่ยกครับ
สี่ยก
ครับ
ยกละกี่นาทีครับ
สิบครับ
ยกละสิบนาที
ครับ
โอ้ต้องบอกว่าฟิตเต็มที่สังเกตจากเหงื่อสภาพแบบนี้แล้วเตะกระสอบเท่าไหร่ครับ
สองยกครับ
สองยก
ครับ
เวลาเท่ากันสิบนาที
ครับ
นะแล้วเราอยู่ที่ค่ายเนี่ยเราปล้ำกับใครบ้างอะไรยังไง
ตั้งกับ เพชรสยามแล้วก็เพชรกระดัด
ปล้ำกับพวกเพชรสยามกลับมาแล้วนะเพชรสยาม
ครับ
นะฮะแล้วเทรนเนอร์ที่ค่ายไฟนี้สั่งหรือ train มายังไงให้เจอกับสุริยันไฟเนี่ย
บอกให้สุริยันเก็บตัวให้ดีนะครับ ระวังเจอเข่านะครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่า ไฟนี้เราเตรียมเข่าทีมงานเตรียมเข่าให้เป็นอย่างดี
ครับ
นะ
ครับ
เราซ้อมเข่าล้วนๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
เป็นมวยเข่า
ครับ
ตีได้สองเข่า
ครับ
นะมีอาวุธอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีครับแข้งขวาครับ
แข้งขวาไหนขอดูแข้งขวาหน่อยโอ้โหซ้อมมาดูนะฮะ รูปร่างเราดีเหลือเกินเราสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบนะครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร แล้วคู่ต่อสู้คือสุริยันเนี่ยเราเคยเจอมายัง
ยังครับ
ยังไม่เคยเจอ เคยศึกษาเกมการชกอะไรของเขาไหมครับ
เคยครับ
เคยอยู่นะเขาเป็นมวยสไตล์อะไรเรารู้ไหม
ครับ บูครับ
เป็นมวยไฟเตอร์
ครับ
เฮ้ยเอาอยู่อะน้อง
อยู่ครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับ
เต็มที่นะ
ครับ
การชกครั้งเนี่ยชกผ่านจอทีวีเราเคยชกผ่านจอทีวียัง
ชกแล้วครับ
ชกที่ไหนมา
ช่องสิบเอ็ดแล้วก็ทีเจนครับ
ก็คือสบายๆชกผ่านทั้ง ที จี เอ็น แล้วก็ช่อง สิบเอ็ด
ครับ
ไม่เขินไม่อาย นะอ่ะชกไฟนี้เป็นคู่เอกนำรายการฝากแฟนมวยทางบ้านทางหน้าจอ เอส เอ็ม เอ็ม ที วี เลยว่าวันนี้ตามได้ไม่ได้ให้กำลังใจเราหน่อย
สบายครับทีเด็ด
ทีเด็ดเลยนะ
ครับ
มั่นใจเป็นคนจังหวัดอะไรครับเนี่ย
ครับ ราชบุรีครับ
ราชบุรีฝากแฟนราชบุรีมาเชียร์หน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวราชบุรีให้ช่วยเชียร์ผมด้วยครับ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
เต็มที่เอาแล้วครับนี่ครับคือความพร้อมของทางด้านฉมวกเพชรจิตเมืองนนท์นะครับตั้งใจจะมาเกิดเต็มที่ต้องมาดูว่าจะจัดการเจ้าสุริยันมวยไฟเตอร์นะครับ ว่าจะจัดการได้ไหมพฤหัสนี้สามทุ่มห้ามพลาดครับ
สวัสดีครับแฟนรายการมวยไทยรายวันครับอยู่กับออส เค โอ ครับวันนี้ผมพามาที่จังหวัดจันทบุรีครับเพื่อมาดูความพร้อมการเตรียมตัวของสุริยันชรัตนชัยครับเดี๋ยวเราไปดูสุริยันกันเลยครับตามผมมาครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็อยู่กับนักมวยคู่เอกที่จะทำศึก Thailand Super Fight ในวันพฤหัสบดีนี้ครับเดี๋ยวจะให้เขาแนะนำตัวก่อนครับและถึงจะไปสอบถามถึงความพร้อมในไฟต์นี้กันครับสวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อจริงชื่อนายจิรพงษ์ของทรัพย์ครับ
ครับก็ชื่อชกมวย
ชื่อเล่นชื่อบิว
ครับ
ชื่อชกมวยสุริยันชรัตนชัยครับ
ครับก็สุริยันชรัตนชัยนะจะชกเป็นคู่เอกเลย
ครับ
รู้สึกยังไงที่จะชกเป็นคู่เอกศึก Thailand Super Fight ที่เวทีมวยเทพประสิทธิ์
ก็ดีใจครับ ก็ออกถ่ายทอดครั้งแรกคู่เอก
ครับนะเป็นการถ่ายทอดสดครั้งแรกด้วย แล้วก็ชกเป็นคู่เอก
ครับ
นะแล้วความพร้อมความมั่นใจในไฟเนี้ย เตรียมตัวมากี่วันครับ
สองอาทิตย์ครับ
ประมาณสองอาทิตย์แล้วมั่นใจไหม
มั่นใจเต็มร้อยครับ
ร่างกายดี
ตั้งใจดีครับ
นะแล้วเราอายุเท่าไหร่ครับปีนี้
อายุสิบหกปีครับ
สิบหกปีก็เรียนอยู่
เรียนอยู่ครับ
เรียนอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
เทคนิคระยอง
อืม
ปีสองครับ
อืมแล้วเวลาเรียนเนี่ยการซ้อมมวยจะมีผลไหมแบบเราเรียนมาแล้วซ้อมมวยไม่เต็มที่อ่ะ
ไม่มีครับ
ก็แบ่งเวลาเป็นแต่ช่วงนี้ปิดเทอม
แบ่งเวลา ปิดเทอมครับ
การฟิตซ้อมก็
เปียครับเต็มร้อย
เปี้ยเลยเก็บตัวมาดี
ครับ
แล้ววันนี้ชกกับใครครับที่วันพฤหัสบดีที่จะถึงเนี่ยครับชกกับใคร
ฉมวกเพชร จิตรเมืองนนท์ครับ
อืมในอดีตที่ผ่านมาเคยเจอกับฉมวกเพชรมายัง
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอแต่เห็นฟอร์มป่ะเนี่ย
ครับ ไม่เคยเห็นครับ
ยังไม่เคยเห็นนะแต่เราเนี่ยเป็นมวยอะไรครับ
มวยเข่าครับ
เข่าล้วนๆอาอาชีพล้วนๆเลยก็คือเข่า
ครับ
นะและออกอาวุธอย่างอื่นเป็นไหม
เป็นครับ
ก็พอได้แต่อาวุธที่ถนัดที่สุดก็คือเข่านะค่าตัวไฟเนี้ยเท่าไหร่ครับ
ครับ ประมาณหมื่นสองครับ
ประมาณหมื่นสองนะเราชกมวยมากี่ปีละ
แปดปีครับ
โอ้แปดปีแล้วอยู่ค่ายไหนอะ
ช.รัตนชัยครับ
ก็คืออยู่ค่ายนี้แหละตั้งแต่เริ่มชกครั้งแรกเลย
ครับ
ก็อยู่มาแปดปีชกครั้งแรกได้ค่าตัวเท่าไหร่
สามร้อยครับ
ประมาณสามร้อยแต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาประมาณหมื่นสองหมื่นสามละนะและชกมวยมาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่เกิดเลยชกมวยมาประมาณกี่ครั้ง
ประมาณหนึ่งร้อยครั้งครับ
ประมาณหนึ่งร้อยครั้งเศษนะแล้วครั้งนี้ที่ชกที่เวทีมวยเทพประสิทธิ์เนี่ยเราเคยชกมายังตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมา
เคยแล้วครับ
เหรออ๋อเคยชกมาเหมือนกันประมาณกี่ครั้ง
ประมาณสี่สิบครั้งครับ
โอ้ประมาณสี่สิบครั้งเลยก็ถือว่าเหมือนเป็นบ้านที่สองเป็นบ้านหลังที่สองคุ้นมากและเวทีมวยมาตรฐานเนี่ยเราเคยไปชกบ้างยัง
ครับ เคยครับ
ประมาณกี่ครั้งอะ
ประมาณเก้าครั้งครับ
ประมาณห้าเก้าครั้งและสถิติเป็นไง
ก็แพ้หกชนะสามครับ
อืมก็ชนะสามและเกียรติประวัติที่สูงสุดที่การชกมวยเนี่ยเรารู้สึกว่าภูมิใจที่สุดคืออะไรครับ
ก็ชกเดิมพันครับ
อืม
ชกกับขวัญใจนกแก้วรีสอร์ทครับ
อืมเดี๋ยว
เดิมพันข้างละแสนครับ
แล้วผล
ชนะครับ
อ๋อเราก็ชกชนะมาเดิมพันได้ด้วยนี่คือเป็นเกียรติประวัติที่เรารู้สึกภูมิใจที่สุดและเราเคยเป็นแชมป์อะไรมาบ้าง
แชมป์เวทีมวยเทพประสิทธิ์ครับ
อืม
น้ำหนัก ยี่สิบเจ็ด โล แล้วก็ สามสิบแปด แล้วก็ สี่สิบเก้า โลครับ
อ๋อนี่แชมป์เวทีมวยเทพประสิทธิ์สามรุ่นเลยโอ้โหเราชกมาเยอะมากแล้วก็เป็นแชมป์ด้วยที่เวทีมวยเทพประสิทธิ์ถือว่ามีความคุ้นเคยกับเวทีนี้บ้าง
ครับ
นะชกครั้งนี้ก็อาจจะชนะอีก
ชนะครับ
มั่นใจมากนะแล้วฟิตซ้อมบอกตารางการฟิตซ้อมให้พี่ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้างครับเช้าตื่นมาทำอะไร
พอเช้าตื่นมาหกโมงวิ่ง
ครับ
กลับมาก็ปั้มเล่นเชิงเตะศอก
อืม อืม ครับ
ตีศอก แล้วเล่นการบริหารครับ
อืมวิ่งวันละตกประมาณสักกี่กิโลครับ
ก็เช้าสิบสองเย็นเจ็ดกิโลครับ
อืมก็ประมาณยี่สิบโลเนี่ยวันหนึ่งนะต้องวิ่งให้ได้ขนาดนี้
ครับ
แรงขานี่เต็มที่แน่นอน
เต็มที่ครับ
นะแล้วไฟล่าสุดในการชกมวยชกมวยไทยอ่ะเป็นไง
ชนะครับ
ชนะให้ไหม
ชนะฟิล์มเงินปออภิสิทธิ์ครับ
โอ้โหชนะมวยมีชื่อด้วยชนะฟิล์มเงินปออภิสิทธิ์ที่ไหนครับ
ที่ เทพสิทธิ์พัทยาครับ
ที่เทพประสิทธิ์อ๋อก็ที่เวทีที่จะชกนี่แหละชนะยังไงบอกให้ฟังหน่อย
ชนะคะแนนครับ ด้วยตีเข่าครับ
ก็ตีเข่านี่แหละแซงเลยนะ
ครับ
แล้วมีอะไรฝากไปถึงคู่ชกเราในวันพฤหัสบดีนี้หน่อยฉมวกเพชร
ก็ผมสู้เต็มร้อยครับ ให้เดินชนกันครับ
อืมให้แลกกันเลยแลกเข่ากันกลางเวที
ครับ
ใช่ไหม
แลกกันเลยครับ
อะไรครับนี่เขาบอกให้แลกกันเลยครับแล้วฝากไปถึงแฟนมวยที่รอดูการถ่ายทอดสดเพราะเราชกเป็นคู่เอกมีอะไรฝากฝากเลยครับ
ก็ผมซ้อมเต็มที่ครับ เต็มร้อย ขอให้มาชมมาเชียร์ด้วยครับ
ครับนี่แหละครับเสียงของคู่เอกนำรายการครับที่เวทีมวยเทพประสิทธิ์สุริยันชรัตนชัยครับ